โอเค นี่เสริมนะคะ เสริมเสริมเสริม ประจุห้าจุดอ่าห้าคูณสิบกำลังลบหกคูลอนไม่ต้องไม่ต้องจดนะ แต่นักเรียนดูได้ในข้อสิบสองต่อจากข้อสิบเอ็ดเมื่อกี้นี้ นะคะ เข้าไป
เยอะมาก
<laughs>
ผมก็แทนดิ
ไปตรวจสุขภาพค่ะ โอเค ประจุเท่านี้นะคะ เข้าไปในทิศตรงข้ามเอ้ยทิศตรงกันข้ามกับสนามแม่เหล็กที่มีขนาด สองจุดสี่ เทสลา มีความเร็วเห็นไหมเหมือนข้อสิบเอ็ดเมื่อกี้นี่เลย มีความเร็วมีสนามแม่เหล็กมีประจุมาให้ ใช้สูตรเดียวกันแต่ นักเรียนดูดูภาพนี่นะคะ ประจุ วิ่งตรงกันข้ามกับสนามแม่เหล็ก เมื่อกี้นี้วิ่งตั้งฉากกัน คราวนี้วิ่งตรงฉากตรงข้ามตั้งฉากเก้าสิบองศาใช่ไหม ตรงข้ามก็คือหักไปอีกเก้าสิบ เก้าสิบบวกเก้าสิบเป็นกี่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ ประจุทำมุมกับสนามแม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่าไซน์ที่เราจะแทนตรงนี้ ค่าแซค่าไซน์ที่เราจะแทนตรงนี้คือไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบนักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดูหน่อยไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับเท่าไหร่ กดดูหน่อย กดไม่ได้โทรศัพท์อยู่นี่ <laughs> ไม่มีในตารางไม่มีในตารางลองลองกดดูหน่อย สิลองกดดูหน่อยออนไลน์ลองกดให้ครูหน่อยไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบคือกี่กี่กี่คือเท่าไหร่ นี่ <laughs> หรือจำได้ใช่ไหม <laughs> ไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับ ศูนย์เพราะฉะนั้นตัวคูณที่เราแทนเป็นศูนย์ตรงเนี้ย ไม่ว่ามันจะคูณประจุคูณความเร็วคูณอะไรเท่าไหร่ศูนย์คูณอะไรก็เป็น ศูนย์ดังนั้นถ้านักเรียนจำไว้นะ ถ้าเกิดประจุนะคะตั้งเออไม่ตั้งฉากแถมขนาน วิ่งขนานหรือวิ่งทางเดียวกันเนี่ย แรงแม่เหล็กก็ไม่เกิด ไม่เกิดเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อสิบสองตอบได้เลยว่าตอบเท่าไหร่ แรงเท่ากับศูนย์นิวตัน โอเคนะข้อสองข้อสิบสองนี้นะคะ อ่ะ อารมณ์คล้ายๆโมเมนต์เนาะตั้งฉากแล้วมีค่าพอขนานปุ๊บเป็นศูนย์เลย อ่ะจบสูตรที่หนึ่งในซีรีส์ที่สองก็คือแรงต่อประจุ อันเนี้ยเรายังดูเป็นอุดมคติหน่อยเพราะว่ามันเราไม่ค่อยหยิบประจุเดียวมาใช้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ เราเอาประจุมาเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหลไปตามสายไฟ เกิดเป็นกระแสไฟฟ้า สูตรนี้แหละที่เราจะเจอเยอะขึ้นนั่นเลยคะ จดสูตรนี้ไว้เลยอ่ะมา ทุกคนจดสูตรนี้ไว้ก่อนเลยมา โอเคนะ แรงที่คราวนี้กระทำต่อลวดตัวนำหรือสายไฟ ที่มีกระแสไฟไหลผ่านนะคะ และอยู่ในสนามแม่เหล็กด้วย ลวดที่มีกระแสในสนามแม่เหล็ก มีแรงโอ้โห ครบเลยนี่ F I L B นะคะก็จะได้สูตรนี้ ได้สูตรนี้ แล้วเราจะเอาไอเทคนิคนี้แหละค่ะไปใช้ ในการสร้างพัดลม เออทำไมเสียบปลั๊กแล้วพัดลมหมุน นี่แหละจ่ายกระแสไฟเข้าไปในสนามแม่เหล็ก กระแสไฟจะถูกสนามแม่เหล็กออกแรงให้มันหมุน ฮะ ซื้อเอา <laughs> อยากทำยังไง เอ้านี่มาแล้วเพิ่มอีกสองคน เย่เย่ เชิญจ้าสวัสดีค่ะ เหนื่อยไหมตรวจสุขภาพ
ใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่บ้างมีเกือบครบเลยเอ้ยไม่ใช่มีครบเลยนี่เนี่ย
เรียนกันนะอย่านอน ไอออมไอออมนอนยัง
บี
เออ
ใครนะ
ไอออม
ออมคือใครออมสินน่ะเหรอเออไม่เห็นตอบเลยวันนี้ออมสินเงียบมาก
วิวิชพล ออมนอนหรือเปล่า
แน่เลย
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
ออมสินแล้วโตละอยู่ไหมโตก็เงียบเลย
อยู่ครับอยู่ครับ
เออขอโทษขอโทษลูกครูเปิดให้ครูเปิดให้ อ่ะ ครูจดไปกี่แสนหน้าแล้วบอกเพื่อนหน่อยเร็ว เว้นเว้นหน้าไว้นะเว้นหน้าไว้อู้จะเป็นหนังไกลแท้รักษาระยะห่าง เหลือใคร ก็คือเอ่อแรงนะคะแรงจะเกิดขึ้นเมื่อกระแสเห็นไหมคะ I คือกระแสเนาะ I แค่ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็น A คืออะไร หน่วยกระแสไฟฟ้าแอมแปร์ใช่ใช่ กระแสไฟฟ้าในเส้นลวดเอ้ยตัวนี้ลืมบอก ไม่ใช่ตัว E นะเป็นตัว L L เล็ก L เล็กแบบตัวเขียน ทำไมครูไม่พิมพ์เลยเพราะว่า I ใหญ่กับ L มันเส้นตรงเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวจะสับสนไง I ใหญ่ก็คือกระแส L เล็กตัวเขียนครูเขียนแบบฉวัดเฉวียนหน่อย เออเนี่ย L ตัว L มาจากคำว่า L O N G แปลว่า ลองลองลอง ลองคือความยาวนะคะมีหน่วยเป็นเมตร และ คูณเอ่อ cross vector อยู่กับ B B คือใครจำได้ยัง เออของสนามแม่เหล็กโอเค B คือสนามแม่เหล็กนะคะมีหน่วยเป็นเทสลา เรียบร้อยทีนี้ กดมือขวาเดี๋ยวเราจะได้ใช้มือ เราจะมาศึกษามอเตอร์ถึงแม้ว่าเราจะซื้อไปแล้วเราก็ต้องศึกษาได้ <laughs> นะคะ นี่อันนี้จดเพิ่มหน่อย สามตัวที่เป็นเวกเตอร์ F L B นะคะจะมีทิศตามนิ้วโป้งชี้กลางดังนี้ เราจะหา ทิศของนิ้วโป้งนะคะ เออมาพอดีเลย เย่ครบแล้วใช่ไหม เชิญครับ ก็มีแค่นี้ไหมเหรอ มีเจกับ เพื่อน ที่กลับไปก่อน เพื่อนบอกเพื่อนท้องเสีย ส่วนเจกลับไปหาแม่ <laughs> โอเคทำไมคะหนูเหนื่อยเหรอคะตรวจสุขภาพเป็นไงมีใครสองขีดไหม มีใครเป็นบวกไหม <laughs> ปกตินะ อ่ะ เว้นไว้หน้าครึ่ง นะ แล้วจดต่อ อีกแก อ๋อผิดเล่ม <laughs> ได้จดหน้ากลางจดหน้ากลางแล้วค่อยเป็นเอาไปรวมร่างกัน สมุดหายนี่ฝันร้ายเลยนะเพราะว่า หายจริงอะ ไปตามหาไม่เจอแล้วเหรอ ไม่ ไอตัว L เนี่ยค่ะทิศทางของความยาวเราอาจจะบอกไม่ชัดเราอาจจะบอกเป็นทิศทางของกระแสไฟฟ้าเอาก็ได้ กระแสไหลไปทางไหนก็ใช้ นิ้วชี้ไปทางนั้น นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างโจทย์ ตัวอย่างโจทย์อันนี้ในหนังสือไม่มีในหนังสือโจทย์มันยากกว่านี้ครูก็เลยเอาโจทย์ง่ายมาไว้ให้ เริ่มเลย ต่อเลย <coughs> ตัวอย่างลวดยาวร้อยเซนป๊าดลวดอะไรยาวร้อยเซน วางทำมุมห้าสิบสามองศากับสนามแม่เหล็กขนาดตั้งสองร้อยห้าสิบเทสลา ถ้ามีกระแสไฟฟ้าห้าแอมป์ไหลผ่าน จะเกิดแรงเท่าไหร่ ลวดนี้จะไม่อยู่เฉยๆลวดนี้จะถูกสนามแม่เหล็กผลักให้เกิดแรง นะคะงั้นครูหยุดอัดคลิปเลยแล้วกันเนาะ